หากกล่าวถึงชาวไทยเชื้อสายจีนในประเทศของเรานั้น นับว่ามีมากมายจนเปรียบเสมือนพี่น้องร่วมสายเลือดกับชาวไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ หลากหลายเชื้อสายเผ่าพันธุ์ หนึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยเชื่อว่าชาวจีนไหหลำคงจะเป็นชื่อที่หลายๆท่านนึกถึงฝีมือการทำอาหารเลิศรส รายชื่ออาหารที่คนไทยต่างคุ้นเคยอย่างดี ก็เช่นข้าวมันไก่ที่มีสูตรเด็ดเคล็ดลับสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยเสื่อผืนหมอนใบ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการหุงข้าว การปรุงน้ำจิ้มรสแซ่บ ไปจนถึงการเลือกชนิดของไก่ ล้วนแล้วแต่เป็นสูตรพิเศษของชาวไหหลำแท้ๆค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่จะลืมเสียไม่ได้ก็คือขนมจีนนั่นเอง ขนมจีนไหหลำเนี่ยแตกต่างจากขนมจีนน้ำยาของไทยอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยหน้าตารสชาติ หรือว่าเครื่องต่างๆค่ะ ในบริเวณย่านบางโพเนี่ยมีร้านขนมจีนไหหลำชื่อดังอยู่เจ้าหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นเจ้าบุกเบิกเลยก็ไม่ผิดค่ะ
เริ่มแรกเลยก็ขายตั้งแต่อยู่หลันหลวงแล้วค่ะ อยู่หลันหลวงอยู่หลังโรงแรมปรินเซสเวลานี้ค่ะ ขายตั้งแต่ปี 03ค่ะ ห้องเล็กๆนะคะ ห้องเล็กๆทำมาก่อนแล้วก็ทีหลังก็ขยายมาหัวมุมตรงวัดแคตรงค่ะ แล้วก็ขายได้สัก10 กว่าปีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเซ้งให้คนอื่นไป ตอนนี้ทีหลังก็เพื่อนแม่ก็ชวนกันมาขายที่เพลินจิต ขายเพลินจิตตั้งแต่ปี24ถึงปี49แล้วก็ย้ายมาที่นี่เพราะสัญญาหมด
เริ่มต้นค้าขายกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อแม่เมื่อปี 2503 จากนั้นนะคะก็มีการย้ายสถานที่ตั้งไปตามเหตุผลและก็กาลเวลาค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ รสชาติดั้งเดิมก็ยังคงอยู่ไม่เสื่อมคลาย ขนมจีนชนิดนี้เนี่ยใช่ว่าจะหาทานกันได้ทั่วไปนะคะ ยังเป็นสูตรแท้ๆดั้งเดิมของร้านนี้ ก็คงจะเรียกได้ว่าหาที่อื่นมาเทียบได้ยากเสียเหลือเกินค่ะ
เดิมทีนะเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวไหหลำเพราะของคนไหหลำทำนะคะแม่เขามาจากเมืองจีนเลยสูตรดั้งเดิมเขามาจากเมืองจีนเลยทีนี้ก็บางคนก็ถามว่านี่เรียกว่าอะไรเราบอกเส้นขนมจีนมันกลมๆยาวๆแต่เส้นมันใหญ่หน่อยก็เรียกว่าขนมจีนไหหลำนะแต่ว่าถ้าพูดถึงจริงๆแล้วว่าบางคนเขาไม่รู้จักเส้นขนมจีนไหหลำที่บอกก๋วยเตี๋ยวไหหลำบางคนก็รู้จักเพราะว่าเรามีเนื้อมีน้ำมีแห้งมีเนื้อมีหมูอะไรอย่างเงี้ยหลังๆนี่นะคะแต่เดิมทีแม่เขาทำก็จะมีแต่เนื้อแม่เขารู้สูตรมาแต่ดั้งเดิมเขารู้สูตรของเขาก็จะใส่เครื่องเยอะมากเลยนะแต่ก่อนนี้แม่เขาทำนะ รุ่นแม่ในปี42 03 04นี่เขาขายนะแต่ก่อนนี้แม่ก็จะต้มน้ำเดือดๆนะแล้วใส่รากผักชีกับตะไคร้ไปต้มน้ำก่อนแล้วก็ผัดเนื้อเสร็จแล้วก็จะไปต้มแต่หลังๆนี่เด็กก็จะผัดเนื้อเสร็จก่อนแล้วค่อยเติมน้ำเขายกหนักไงยกทำในครัวเสร็จยกมันหนักเขาก็มาเติมน้ำทีหลังเติมผักชีทีหลังอย่างเงี้ย รากผักชีทีหลัง
การเดินทางสัญจรไปมาบริเวณย่านบางโพ หากท่านใดสังเกตเชิงสะพานแรก นับจากที่นั่งรถไปทางแยกเกียรติกาย ท่านจะพบห้องแถว2คูหา ตั้งอยู่ริมถนนประชาราษฎร์1ที่นี่ท่านนักชิมมือฉมังคงจะอดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมคะว่า ร้านที่ขึ้นป้ายว่าสวนสนโกอ่างโภชนานั้น เป็นร้านเดียวกับขนมจีนไหหลำเจ้าดั้งเดิม ที่สืบต่อรุ่นการค้ามากกว่า 40 ปี แต่แรกร้านนี้นะคะมีบริการเฉพาะเนื้อวัว แต่เนื่องจากขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จนต้องเพิ่มเนื้อหมูไว้อีกเมนูหนึ่งค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นการบอกเล่าความอร่อยไปได้อีกขั้นนะคะ
ตั้งแต่มาต้นมากลางปี 49 แล้วก็ปลายปี 49 ก็ปิ่นโตเถาเล็กอะมติชนก็ลงให้ ก็ขายดีมากเลยขายดีมากจนกระทั่งลูกค้าบ่นว่าของไม่พอขายก็บอกว่าทำไมไม่ทำเยอะๆบอกว่าเราไม่รู้อันนี้ก็เลยลูกค้าก็ บอกว่าเอ้ยค่ะ ลงหนังสือพิมพ์ทำไมไม่เตรียมของเยอะๆบอกเอ๊ะเขาก็ไม่ได้บอกนะจะลงวันไหนนะเราก็เลยไม่รู้ก็ไม่ได้เตรียมของไว้แล้วลูกค้าก็ถือหนังสือพิมพ์มากลัวเข้าผิดร้านอีก ก็เลยขายดีมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งทีหลังก็ ไทยรัฐก็ลงให้ซูมมาก็ลงให้ ซูมก็ลงให้แต่นี่ก็ขายดีเหมือนกันแต่ว่า มติชนก็ลงให้ก่อนใช่ไหมฮะก็ลูกค้าก็รู้มั่งแล้วไงแล้วก็พอไทยรัฐลงก็มาครึ่งหนึ่งคือว่ามาแล้วมั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแล้วก็ทีหลังก็อะไรอ่ะไม่ใช้นางรังก็ลงให้
ขนมจีนไหหลำของที่นี่เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับเส้นเกี๊ยมอี ตัวเส้นเนี่ยอ้วนๆกลมๆยาวเป็นสาย คนจีนเนี่ยจึงเรียกกันว่าขนมจีนนั่นเองค่ะ ส่วนขั้นตอนการปรุงให้ครบสูตรและก็อร่อยติดลิ้นนั้น จะนำเอาเส้นขนมจีนเนี่ยมาคลุกเคล้ากับเนื้อสดลวกสุกๆ ผสมกับน้ำจิ้มกะปิลงไปจนชุ่มด้วยเนื้อและก็หอมด้วยกลิ่น เติมต่อกันอีกนิดนะคะด้วยผักดองเค็ม ท่านใดที่ชอบรสจัดจ้านเนี่ยก็สามารถเติมพริกตำหรือว่าพริกป่นลงไปให้เป็นการเพิ่มรสชาติได้ไม่เลวค่ะ ขนมจีนไหหลำเนี่ยมีทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบแห้งให้ท่านได้เลือกทาน ใครที่ไม่เคยกินขนมจีนไหหลำมาก่อน ทางร้านเนี่ยแนะนำให้สั่งแบบน้ำ เพราะว่าขนมจีนแบบน้ำเนี่ยนะคะ จะเติมน้ำซุปใสคล้ายกับซุปก๋วยเตี๋ยว ทำให้ทานกันได้ง่ายหน่อย สำหรับนักชิมมืออาชีพคงไม่ต้องแนะนำกันให้มากนะคะ สำหรับขนมจีนแบบแห้ง เพราะว่าน้ำยาที่นี่เนี่ยเด็ดเหลือหลายค่ะ พักหลังเนี่ยได้เติมเนื้อหมูลงไปในเมนู เอาใจลูกค้าที่ไม่นิยมทานเนื้อค่ะ ว่ากันไปแล้วเนี่ยขนมจีนชนิดนี้เนี่ยมีขายในงานงิ้วไหหลำประจำปี คนสมัยก่อนเนี่ยอยากจะหาทานก็ไปตามศาลเจ้าต่างๆ รับรองค่ะได้พบกับความอร่อยเป็นแน่ค่ะ
พี่นะคะจะทานแห้ง เพราะว่ามันเข้มข้นหน่อยมันเข้มข้นหน่อยแต่ว่าลูกค้าคนสมัยก่อนเขาไม่ทานแห้งเขาจะทานอย่างน้ำเขาว่าเขาไม่เคยทานแห้งของเราเขาไม่รู้ว่าแห้งของเราอร่อย แล้วมีอยู่ที่ทำผิดไปนะเขาก็เลยกินแห้งมาเลยตลอด
เมนูเด็ดของร้านสวนสนแห่งนี้นะคะไม่ได้มีแต่ขนมจีนไหหลำแต่เพียงอย่างเดียวค่ะข้าวมันไก่เนี่ยก็ยังเป็นจานพิเศษที่นักชิมเนี่ยแวะเวียนมาไม่ลืมที่จะสั่ง เริ่มต้นด้วยไก่เนื้อขาวสวยชิ้นใหญ่เต็มคำมาคู่กับข้าวมันอีกจานหนึ่งก็ชวนน้ำลายสอไม่หยอก ไก่นครปฐมที่นี่ก็ไม่เหมือนกับไก่ทั่วไปค่ะมีหนังติดมันกับเนื้อไก่นุ่มๆแต่เนื้อไก่ที่ทางร้านเลือกใช้นะคะก็จะแน่นและแห้งหนังเนี่ยมีมันน้อยเคี้ยวออกแรงสักพักก็จะเพิ่มอารมณ์การทาน ข้าวมันเนี่ยทีเด็ดค่ะไม่มันมากจนเกินไปเม็ดข้าวก็ไม่แข็งจนเกินไป พอเหมาะพอเจาะกับน้ำจิ้มรสแซ่บ ตบท้ายด้วยน้ำแกงร้อนๆจากหม้อที่มีให้ท่านได้เลือกอยู่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นขาไก่ตุ๋นยาจีนต้มมะระหรือว่าจะเป็นน้ำแกงหอมๆอย่างแกงเห็ดหอมใส่ปีกไก่ก็เข้าทีค่ะ
ไก่นี่เราจะเอาไก่ของนครปฐมไก่นครปฐมนี่อร่อยเพราะเราจะแบบใช้ไก่แบบภัตตาคารเนี่ยลูกค้านี่ลูกค้าก็กินตามเหลาไงเขาก็แบบว่าถ้าภัตตาถูกใจเขานะรสชาติเหมือนเหลาเขาจะมากินที่นี่เขาไม่ไปกินที่เหลาข้าวนี่เราจะใช้ข้าวหอมมะลิถ้าเผื่อหอมมะลินะถ้าพูดถึงข้าวเก่ามันก็ไม่หอมก็ไม่อร่อย นะต้องใช้ข้าวกลางปีหรือข้าวใหม่อย่างเงี้ยของของเราเราจะใช้ของดีๆของสดๆทั้งนั้นเลยไก่นี่เราก็ทำเองนะฆ่าเองต้มเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปรับเข้ามาบางคนเขาฆ่ามาหลายวันแล้วมันไม่สดโดยมากเราจะไม่มีน้ำแกงแถมเราจะมีน้ำแกงตุ๋นเป็นโถโถ โถเล็กๆอ่ะมีขาไก่ตุ๋นยาจีนปีกไก่เห็ดหอม มะระซี่โครงหมูฟักซี่โครงหมูค่ะแต่ตรงนี้ขายดีค่ะยำผักขี้ริ้วสูตรไหหลำจะไม่เผ็ดเขาจะใช้คล้ายๆแบบทำขนมจีนแห้งอย่างนั้นก็ลวกผักขี้ริ้วต้องไฟแรงๆลวกนะคะ มันถึงไม่เหนียวนะคะลวกผักขี้ริ้วลวกเนื้อสดแล้วเราก็ใช้น้ำเนื้อตุ๋นนะน้ำที่จะทำแห้งเนี่ยราดแล้วก็ใส่ถั่วโรยแต่ก่อนคนทานเนื้อเนี่ยขายดีมากเลยยำเนี่ยขายดีมากเลยคนทานเนื้อสดแล้วเราก็ใช้เนื้อสันนอก
อีกจานหนึ่งค่ะที่ทุกโต๊ะเนี่ยแทบจะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเนื้อตุ๋นไหหลำเมนูของที่นี่นั่นก็คือเนื้อเปื่อยนั่นเองค่ะพิเศษตรงที่แทนที่จะใส่โถมีน้ำซุปแต่ทางร้านเนี่ยจะเอาเนื้อที่ว่าใส่จานมาเสิร์ฟแบบแห้งๆมาพร้อมกับกะปิไหหลำจิ้มเพียงนิดหน่อยแต่ได้รสน่ามหัศจรรย์
อาหารโดยมากก็จะขายดีก็จะพวกข้าวมันไก่ ขนมจีนไหหลำแล้วก็พวกแพะพวกจับฉ่ายไหหลำอะจับฉ่ายไหหลำมีวุ้นเส้นแต่ก่อนนี้ก็คนเขาทานเนื้อกันนะฮะแล้วหลังๆนี่คนก็ไม่ทานเนื้อก็เลยทานหมูก็เลยขายหมูด้วยแต่ก่อนนี้ขายแต่เนื้ออย่างเดียว
ร้านขนมจีนไหหลำถ้าจะว่าไปก็มีหลายร้านนะคะ แต่ที่ร้านสวนสนโกอ่างแห่งนี้เนี่ยมีความอร่อยการันตีควบคู่กับความเป็นมาที่ยาวนาน ดูได้จากการย้ายสาขาย้ายหลักแหล่งไปหลายที่ แต่ลูกค้าขาประจำเนี่ยก็ยังสืบเสาะตามหาไปทานอย่างเช่นเคยค่ะ นี่ยังไม่รวมถึงสมาชิกมือใหม่หัดทานที่ติดอกติดใจกับสูตรไหหลำแท้ๆอีกมากโข ลูกค้าเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ถึงความอร่อยที่หาตัวเปรียบได้ยาก ความพิถีพิถันในการคัดเลือกวัตถุดิบที่ไม่เสียหลายที่ทำให้แต่ละเมนูได้ออกมาอย่างมีคุณภาพถูกอกถูกใจแล้วก็ถูกลิ้นกันนักหนาค่ะ หากจะลองชิมความอร่อยแบบดั้งเดิมที่ร้านสวนสนโกอ่างแห่งนี้มาได้ไม่ยากนะคะ ร้านแห่งใหม่เนี่ยตั้งเป็นตึกแถว2คูหา ริมถนนประชาราษฎร์1ซึ่งเป็นถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยา ตัวร้านเนี่ยอยู่ระหว่างแยกเกียรติกายกับแยกบางโพ สังเกตง่ายๆนะคะว่าอยู่ระหว่างประชาราษฎร์ซอย7 หากท่านนำรถมาก็สามารถจอดริมถนนได้ทั้งสองฝั่ง ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการเนี่ยจะพาทุกท่านไปพบกับร้านอาหารต้นตำรับจีนอีกแห่งหนึ่งค่ะ อาหารจานด่วนที่เรียกว่าข้าวเฉโปคงจะไม่คุ้นหูกันสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เนื่องจากทุกวันนี้เนี่ยมีอยู่น้อยเหลือเกิน และก็ไม่แพร่หลายเท่ากับก๋วยเตี๋ยว ผัดกระเพรา ประกอบกับวิธีทำและก็เครื่องเคราเนี่ยมีมากชนิด จึงไม่มีผู้นิยมทำขาย ยกตัวอย่างก็เช่นสารพัดเครื่องใน ตับ หัวใจ ไส้ ไหนจะเป็นเป็ดย่าง กุนเชียงดำ หูหมู หางหมู อีกทั้งน้ำพะโล้เป็นต้นค่ะ นี่กระมังเป็นสาเหตุที่หาทานยากเสียเหลือเกิน แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะนำท่านไปพบกับอีกหนึ่งร้านในตำนาน ที่ว่าเรื่องของข้าวเฉโปค่ะ ร้านนี้นะคะมีความเป็นมาที่ยาวนานเคียงคู่มากับความอร่อยค่ะ การเดินทางอย่างคร่าวๆเนี่ยสามารถทำได้เช่นนี้นะคะ หากมาจากทางถนนพระราม 4 ให้ตรงไปที่สนามมวยลุมพินี ด้านซ้ายมือของท่านก็จะพบกับป้ายร้านห่งกี่เฉโป ตระหง่านอยู่ตรงข้ามสนามมวยลุมพินีค่ะ
สมัยก่อนขายหับได้ครับ ขายอยู่แถวเจริญกรุงอ่ะ50 ปีก่อนนั่นนะตามพ่อเขาขายสมัยก่อนก็จะทานกันแบบนี้ทานทีละจานทีละจาน ทานเสร็จเขาให้เงินเขาเห็นของถูกดีเขาเลยตั้งเป็นข้าวเสียโป แล้วสมัยนี้เขาเลยเดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็นข้าวเฉโปเลยราดเป็นข้าวไปอย่างนั้น
เริ่มปฐมบทกันที่ความเป็นมาเป็นไปของข้าวเฉโปกันก่อนดีกว่านะคะ แรกเริ่มเดิมทีข้าวเฉโปนั้นมีชื่อเรียกว่าข้าวเสียโป ที่เป็นเช่นนี้นะคะก็เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นขาประจำรักพนันที่มาเสี่ยงโชคตามโรงบ่อนโรงฝิ่นนั่นเอง โรงบ่อนโรงฝิ่นในสมัยก่อนเป็นที่นิยมที่สุดก็ย่านเจริญกรุง พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนที่มีหลักแหล่งอยู่ในบริเวณนั้นยามที่นักพนันออกมาพักเอาแรงต่อเพื่อเสี่ยงโชคข้าวหาบเร่ที่ผ่านไปผ่านมาในเวลานั้นจึงถือได้ว่าเป็นอาหารชั้นเลิศของนักพนันโปแต่ด้วยความหมายและชื่อเรียกที่ไม่เป็นมงคลผู้ใดที่ทานเข้าไปก็อาจจะต้องเสียโปตามชื่อที่ว่านี้ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงกันในเวลาต่อมาเป็นชื่อเฉโปจนถึงปัจจุบันค่ะ ความเป็นข้าวเฉโปนั้นประกอบไปด้วยเครื่องเคียงหลากหลายชนิด ยกตัวอย่างเช่น เป็ดย่าง หมูแดง หมูกรอบ หางหมู เครื่องในหมู ตับแก้วหรือว่าตับห่อด้วยมันหมู กุนเชียงดำตับเป็ด ราดลงบนข้าวสวยเรียงเม็ดร้อนๆ แล้วก็ราดด้วยน้ำพะโล้อย่างดี แต่ในสูตรปัจจุบันนะคะ ข้าวเฉโปเนี่ยได้ถูกตัดเครื่องเคียงบางอย่างออกไป โดยสาเหตุที่ทำได้ยากบ้าง ไม่ก็ต้นทุนมีราคาแพง ไม่คุ้มค่า และอีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าไม่เป็นที่นิยมของลูกค้าในปัจจุบัน เช่นหูหมู หางหมู ตับแก้ว หรือว่าจะเป็นกุนเชียงดำตับเป็ดเป็นต้นค่ะ
ข้าวเฉโปจานก็มีใส่หลายๆอย่าง เครื่องในเป็ด เครื่องในหมู ลิ้นหมูกระเพาะหมู ตับแก้ว กุนเชียงตับ แล้วก็เครื่องในเป็ดด้วยค่ะ ไส้หมูไส้อ่อนหลายอย่างเลยค่ะ ประมาณ 12 อย่าง วิธีทำก็เขาใช้เหล้าจีนค่ะ ใช้เหล้าจีนแล้วก็อบแห้งค่ะ ควานตับแล้วก็ใส่น้ำมันหมูค่ะ มีผงพะโล้ เขาใส่เกลือแบบสูตรโบราณนะคะ
ถ้านักชิมสั่งข้าวเฉโปจานหนึ่งแน่นอนที่สุดค่ะ ท่านจะได้เป็ดย่าง เครื่องในหมู ยกตัวอย่างเช่น หัวใจ ม้าม ปอด ไส้อ่อน ตับ ต่อมานะคะก็คือหมูกรอบ หมูแดง และที่จะขาดไปไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือตับแก้วกับกุนเชียงดำตับเป็ด หากขาด2อย่างสุดท้ายไปนะคะ เชื่อแน่นอนว่าลูกค้าเนี่ยต้องโกรธกลับบ้านเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเฮียชาญชัยเจ้าของร้านแห่งนี้เนี่ยบอกเอาไว้ว่าตับแก้วกับกุนเชียงดำตับเป็ดเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวเรียกลูกค้าเข้าร้านเลยทีเดียวค่ะ ด้วยรสชาติเค็มนิดๆของกุนเชียงดำตับเป็ดเวลาทานแล้วนะคะติดปลายลิ้นพอมีรสชาติตับแก้วที่ทำด้วยความพิถีพิถันจนทำให้ความหอมนุ่มชวนทานเป็ดย่างหมูแดงแล้วก็หมูกรอบเนี่ยเฮียชาญชัยเนี่ยทำเองเลยนะคะได้ความเหนียวนุ่มกรอบพอดีไม่ขาดไม่เกิน เมื่อเครื่องเคราทุกอย่างเนี่ยถูกหั่นเป็นชิ้นพอดีคำราดลงบนข้าวสวยเรียงเม็ดร้อนๆเสิร์ฟพร้อมกับผักกวางตุ้งลวกสีเขียวสดก้านอวบชวนมองแล้วก็ปิดท้ายทีเด็ดด้วยน้ำพะโล้สีน้ำตาลสวยที่เนื้อไม่ข้นและก็ไม่ใสจนเกินไปเพิ่มรสชาติความอร่อยอีกนิดด้วยซีอิ๊วดำพริกดองเท่านี้ล่ะค่ะก็คุ้มค่ากับราคาลดเลิศแล้วล่ะ ที่ร้านข้าวเฉโปแห่งนี้นะคะไม่ได้มีเพียงเมนูหลักอย่างเดียวเท่านั้นค่ะเกี๊ยวน้ำกุ้งที่นี่ก็เด็ดใช่ย่อยค่ะด้วยแผ่นเกี๊ยวสีใสทำจากแป้งอย่างดีเผยให้เห็นกุ้งสีส้มตัวโตขนาดพอดีคำเมื่อราดด้วยน้ำซุปสูตรทำเองแล้วก็ตามด้วยผักโรยเท่านี้ล่ะค่ะน้ำลายก็ส่อแล้ว หรือว่าจะเลือกเป็นบะหมี่เป็ดย่างที่ให้เนื้อเป็ดแบบไม่หวง เส้นบะหมี่ไข่ที่ทางร้านทำเองก็รับประกันความอร่อยน้ำซุปต้มกระดูกที่บรรจงทำให้ได้สีใสแบบที่ไม่ได้แต่งเติมเครื่องรสหรือว่าวัตถุปรุงแต่งแต่อย่างใดค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจลูกค้าแทบทุกรายค่ะ เฮียชาญชัยเจ้าของร้านเนี่ยบอกรายละเอียดวิธีการเตรียมวัตถุดิบแก่ทางรายการนะคะว่าต้องใส่ใจตั้งแต่การคัดสรรของที่จะนำเข้ามาใช้โดยเลือกซื้อของที่สดใหม่ได้คุณภาพเช่นว่ากุนเชียงดำตับเป็ดของที่นี่เนี่ยจะต้องทำใหม่ทุกๆวันไม่มีการนำของเก่าเหลือค้างออกมาปรุงใหม่อย่างเป็ดย่างก็เช่นกันค่ะจะเลือกซื้อเป็ดที่ขนาดพอเหมาะแล้วก็นำมาย่างด้วยสูตรเฉพาะของทางร้านวันหนึ่งเนี่ยใช้เป็ดเพียงไม่กี่ตัว เนื่องจากทางร้านเนี่ยไม่ต้องการให้เหลือค้างเอาไว้ ด้วยเกรงที่ว่าจะเสียรสชาติค่ะ จำพวกเครื่องในทั้งหลายนะคะ เจ้าของร้านเนี่ยก็จะนำมาล้างด้วยน้ำสะอาดหลายน้ำทีเดียว หลังจากนั้นนะคะก็จะนำมาปรุงรสให้เป็นที่ถูกปากลูกค้ากันต่อไปค่ะ
กินมา20 ปี อืมโอ้ยอร่อยทุกอย่างเลยทานที่นี่ทานแต่ร้านนี้
ก็บ่อยเหมือนกันครับ อยู่ที่นี่แถวนี้มา 11 ปีแล้ว ก็ส่วนใหญ่เกี๊ยวกุ้งกับข้าวหมูแดง นะครับแล้วก็มีข้าวเฉโปบางครั้งสำหรับคนชอบอาหารไม่เผ็ดมากแล้วก็บางวันไม่สบายอะไรเงี้ยก็ทานได้ ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเงี้ยอาหารบางทีเรารสจัดไปมันก็ไม่ดี
ข้าวเฉโปแล้วก็มอมธนสินเป็นคนแนะนำค่ะคือแนะนำขึ้นไปขายห้างที่มาบุญครองค่ะขายมา12 ปีค่ะก็ดีค่ะขายมา12 ปีก็ดีเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากค่ะนี่คอนเสิร์ตยิ่งเยอะเลยวันขาย 40-50 ตัวแล้วค่ะอยู่มา40 กว่าปีแล้วค่ะ
ไม่เคยเปลี่ยนสูตรเลย
ไม่เคยเลยค่ะ สูตรเดียวเลยค่ะ
วันนี้นะคะท่านก็ได้ทราบความเป็นมาที่น่าสนใจของเมนูเด็ดที่เรานำมาฝากกันแล้วค่ะ หากท่านนักชิมท่านใดสนใจที่จะเดินทางมาริมรสกันเองเนี่ยก็สามารถมาได้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึง 1 ทุ่มตรงค่ะแนะนำว่าการเดินทางที่สะดวกเนี่ยควรจะใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินโดยแวะลงที่สถานีลุมพินีเมื่อเห็นป้ายทางออกที่ 1 ก็เดินมาตามเส้นทางออกเรื่อยมาท่านก็จะพบกับซอยงามดูพลีหลังจากนั้นนะคะเดินต่ออีกสักหน่อยร้านเนี่ยก็จะตั้งอยู่พอดิบพอดีค่ะ หากท่านใดที่นำรถส่วนตัวมาก็สามารถจอดได้ที่ริมถนนพระราม 4 แต่เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ